ตั๋วด้วยครับไม่มีตั๋วห้ามเข้าครับ คนต่อไปคุณครับคุณอ๋อนี่ไงตั๋วฉัน เชิญเข้าได้ ต่อไป ดีจังเลยเก้าอี้นี่นั่งสบายเชียว คืนนี้ต้องสนุกแน่ๆ โอ้คนท้องเอะอะก็ง่วงอีกแล้ว ขอหลับตาสักเดี๋ยวนะ โอ้ลูกจ๋าอย่าร้องไห้นะ <gasps> อาหารฉัน <gasps> โอ้โหว้าวมาถึงแล้วลูกรักเร็วดีจังแฮะรอไม่ไหวแล้วหวังว่าจะมาครบนะโอ้โหน่ารักน่าชัง ตัวเล็กน่ารักสุดๆฉันชอบมากๆเลย โอ้ใช่ต้องเอาไปเก็บก่อน อีกชุดที่ต้องเพิ่มลงในคอลเลกชันเสื้อผ้า <laughs> อืมของเริ่มเยอะแล้วล่ะนะ <laughs> น่ารักจริงๆใกล้เตรียมเสื้อผ้าครบหมดแล้ว ค่อยอย่างชั่ว เอาละมาเริ่มกัน ได้เวลาทำชุดให้ลูกแล้ว รสนิยมฉันต้องดีอยู่แล้วแหละฉันว่าฉันแค่ต้องวาดโครงก่อน โอ้แขนเสื้อเล็กจิ๋ว และตอนนี้ก็ได้เวลาสนุกแล้ว ชับชับ เห็นไหมไม่เห็นยากเลย เอ่อตัดมุมยากจัง ได้ละ โอ้ไม่ใช่แฮะ แต่อันนี้ต่างหากที่สำคัญ เฮ้อที่เย็บกระดาษใช้ซ่อมได้ทุกอย่าง ใครจะไปอยากใช้จักรเย็บผ้า เสร็จโอ้โหดูสิตัวเล็กขนาดไหนแล้วก็เป็นไซส์ที่ใช่พอดี <gasps> เด็กอ่อนกินของพวกนี้สินะน่าทึ่งจริงๆฉันทำอาหารสำหรับเด็กอ่อนเองได้ดีนะที่ฉันมีอุปกรณ์ครบ น่าจะพร้อมแล้วหวังว่าลูกจะชอบกล้วยนะ แค่ไม่กี่กรัม ต้องไม่เยอะเกินไป อืม พอดีเป๊ะ อุณหภูมิน้ำจะต้อง perfect และ ใช่นี่แหละ เวลาสำหรับเวทมนต์ของจริง ตอนนี้ไปได้สวย แล้วก็ต้องเขย่าเขย่า <laughs> น่าจะใช้ได้ละ ต้องทดสอบก่อนเสมอ อ่ากลิ่นหวานๆนะ อืม ไม่เลวเลย ลูกชอบไหมจ๊ะ แหมน่ารักจังฉันนี่เป็นแม่ตัวอย่างจริงๆหรอ เด็กอ่อนกินอะไรนะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหม แต่ฉันต้องทำเองเหรอ อ่าคงไม่ยากเท่าไหร่หรอกมั้ง อุ๊บ ไม่มีใครเห็นนี่เนาะ ฮะหวังว่าเคาน์เตอร์คงสะอาดนะ เอ่ออะไรต่อ น้ำสักหน่อย อืมอยากรู้จังว่าเป็นไง อืมต้องคนสักหน่อย อีแหวะ อี โอ้ลูกชอบไหม ว้าวเธอดูโกรธมากเลย แม่ไม่ยอมให้ลูกกินนี่หรอกฮึม แต่ฉันชอบฮอทดอกนะ แล้วฉันก็รู้แน่นอนว่าต้องทำยังไง ลงขวดไปเลย <laughs> สุดยอดคอมโบเลยสินะโอ้ทั้งคาวทั้งหวาน หวังว่าลูกจะชอบนะ อืมต้องเพิ่มอะไรสักหน่อย แต่ฉันเกือบลืมของเด็ดไปเลยน้ำอัดลมเย็นๆเด็กอ่อนก็ดื่มโค้กได้ใช่ไหม ไอเดียบรรเจิดจริงๆอย่าให้เยอะเกินไป <laughs> น่าอร่อยจัง อาหารเย็นพร้อมแล้วล่ะลูกจ๋า อืมสีดูสวยดีแฮะ โอ้ลูกชอบไหม เป็นแม่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ เย้ขวดนมต้องได้ใช้แน่ๆนี่ของขวัญชิ้นต่อไปจากฉันเอง โอ้คุณพระรองเท้าเด็กคู่จิ๋ว มันน่ารักสุดๆไปเลย เฮ้ยนี่ของขวัญจากฉัน โอ้ว้าวน่ารักจัง ดูชุดตัวเล็กน่ารักนี่สิ ไงฉันเอานี่มาให้เธอ โอ้เอ่อขนมปังปิ้งขอบใจนะ เอาล่ะได้เวลามาดูกันแล้วว่าเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงแทบรอไม่ไหวแล้วเอาละนะ ฮะหรือว่าจะเป็นลูกโป่งผิดลูกกันนะเอาล่ะครั้งนี้น่าจะไม่ผิดละ ยังไม่ได้คำตอบ เฮ้ยบางทีพลุกระดาษอันใหญ่นี่อาจจะบอกเราได้นะ ไม่ยังไม่ใช่ โอ้เดี๋ยวนะฉันว่าถ้าตัดเค้กก็น่าจะรู้ แต่เค้กอยู่ที่ไหนอะ ทุกคนต้องกินเค้กนี่นะมันอร่อยมาก frosting สีฟ้าข้างในเนี่ยอร่อยสุดๆเลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมทุกคนต้องมองมาที่เค้กอ่ะ โอ้ อุ๊ปส์ เย้เด็กผู้ชาย เอ่อเธอพูดถูกเย้ฉันได้ลูกชายละ เอาละยืดแล้วแตะปลายเท้า มันติดพุงอ่ะ โอ้แน่นอนแต่ไม่ต้องกังวลฉันมีการออกกำลังอีกแบบที่เราทำได้ เด้งบนลูกบอลแล้วหายใจลึกๆ เอาละมาลองดู อู้ลูกบอลเด้งดีจัง ช้าลงหน่อยค่อยๆทำ หายใจลึกๆหายใจลึกๆโอเคฉันทำได้ คลาสนี้เยี่ยมไปเลยฉันไม่รู้สึกเหนื่อยเลยอย่าลืมหายใจลึกๆล่ะ โอ้เออใช่ทำดีมาก เอาล่ะมาต่อกันที่การออกกำลังกายต่อไป ท่าสะพานแบบยืนมันจะช่วยยืดกล้ามเนื้อของคุณ ลองทำดูไหม ไม่ต้องฝืนดีมาก โอ้โหยืดขาให้ตรงเข้าไว้ โอเคโอ้ โอ้ไม่ โอ้ไม่กลิ่นเหม็นสุดๆต้องรีบเคลียร์พื้นที่นี้อย่างเร็วเลย ไม่รู้ว่าฉันจะมีสมุนไพรพอไหมเนี่ย โอเคฉันว่าน่าจะใช้ได้แล้ว โอเคตอนนี้หยุดทำได้ ต่อไปก็นอนหงาย ทำได้ดีมากสาวๆหลังของคุณควรยืดตรง เอาละลุกขึ้นนั่งและโค้งคำนับ นามาสเต แล้วคุณล่ะโอ้เธอหลับไปแล้ว ฮัลโหลตื่นตื่นฉันต้องปลุกเธอ ใช่ฉันอยากกินสตรอเบอรี่อีก โอ้ไม่โดนจับซะแล้วอย่างน้อยฉันก็ยังมีสมุนไพรหอมอยู่ ฉันแค่ต้องทำสมาธิเพื่อให้สงบสินะ ดูซิเธออยู่ไหนนะ เบ็ตตี้ฉันอยู่นี่ โอ้ยเจ้าพุงอ้วนคิดถึงจังเลย นะเบ็ตตี้อยู่นี่แล้วนะจะคอยดูแลหนู ดูซิห้องเรียนอยู่ไหนนะวิชาภูมิศาสตร์อยู่ห้องสองหนึ่งสี่ตอนนี้มันห้องสามสองหนึ่งหลงแล้วเรา โอ้พวกนี้น่าจะช่วยได้บอกฉันหน่อยสิห้องสองหนึ่งสี่อยู่ไหนโอ้ หวัดดีเจ้าอ้วนพุงน้อยน่ารักจังเลย เอ้ยทุกคนอยากจับท้องฉันเหลือเกินหาห้องเรียนไม่เจอแล้ววันนี้ใช่เธอเคืองไปพักนึงเลยแหละ โอเคเดี๋ยวโทรกลับนะ เออท้องใหญ่จริงๆลำบากแล้วเรา บางทีถ้านั่งบนโซฟาอาจจะหยิบได้ เอื้อมไม่ถึงแฮะ บางทีถ้าลองใช้สองมือพร้อมกัน โอ้ยรำคาญ ฮ่อเห็นมือแล้วนึกอะไรดีๆออก เดี๋ยวเจอกันแน่เจ้าหูฟัง นั่นไงฉันมีมือจับแล้ว ทีนี้จะหยิบขึ้นมาแล้วนะ ได้แล้วนี่ไงบอกแล้วว่าจะหยิบแกให้ได้เจ้าหูฟังเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับดวงอาทิตย์